ครับหัวข้อนี้นะครับจะเป็นใบขอส่งคืนสินค้านะฮะ ใบขอส่งคืนสินค้าวัตถุประสงค์ก็คือ เราอาจจะมีในแต่ละแผนกนะที่มีสินค้าที่ เราถืออยู่ในมือนะครับแล้วสินค้าตัวนี้เราไม่ได้ใช้ละเราเอาไปเก็บเอาไว้ที่คลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายที่ทำการขอส่งคืนสินค้าตัวนี้ฝ่ายแต่ละฝ่ายตัวนี้ต้องทำเอกสารตัวหนึ่งเพื่อส่งให้กับคลังเอกสารตัวนี้เราเรียกว่าเป็นใบขอส่งคืนสินค้านะครับ อาทิเช่นเราจะทำการเบิก สีนะฮะหรือว่าเบิกตัวเก้าอี้เบิกอะไรก็แล้วแต่เบิกมาใช้งาน พอเราเบิกมาใช้งานเสร็จปุ๊บ วันที่เราจะไปขอคืนเราอาจจะยกสินค้าเหล่านี้ไปที่คลังสินค้านะครับเราก็บอกว่าโอเคนะสินค้าตัวนี้เราใช้เสร็จแล้วเราต้องการคืนเข้าสู่คลัง ฝ่ายคลังก็จะมีเอกสารใบหนึ่งเขียนขึ้นมาว่าส่งคืนโดยใครนะครับตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีการบันทึกเหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าต้องไปนั่งเขียนตรงด้านหน้างาน แต่ถ้าเกิดในระบบนะครับเรามีการบันทึกตรงนี้ก่อนว่ามีใบขอส่งคืนตัวนี้นะ แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ พอไปที่หน้างานนะครับก็แค่เอาเอกสารตัวนี้แนบไปกับสินค้าที่เรามีการขอส่งคืนนะครับฝ่ายคลังก็จะหยิบสินค้าที่ขอส่งคืนตัวนี้มาเข้าสู่เอกสารใบรับสินค้าคืนภายในอะไรก็ว่าไปนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวเอกสารเป็น request เฉยๆนะครับไม่ได้ทำการเพิ่มสต็อกหรือไม่ได้ไปวุ่นอะไรกับสต็อกทั้งใดทั้งสิ้นนะครับก็จะเป็นแค่ตัวเอกสาร remark เป็น request ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ โอเคเรามาดูวิธีการบันทึกรายการนะครับเรามากดตรงนี้ก่อนครับเพิ่มข้อมูล นะฮะ ก็จะมีกรอกข้อมูลตรงนี้อันนี้คือผู้บันทึกนะครับแต่ผู้ส่งคืนอาจจะเป็นคนละคนก็ได้นะเราจะพิมพ์เข้าไปว่าเป็นนาย3 4อะไรก็ว่านายกขคงก็ได้นะฮะนายกข อะไรก็ว่าไปนะครับแผนกที่ส่งคืนวันที่ส่งคืนอันนี้ก็แล้วแต่เราขีดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นประเภทการคืนฮะจากการคืนของนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการเลือกนะครับว่าสินค้าที่จะทำขอส่งคืนคืออะไร สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับดูว่าจะคืนอะไรอาทิเช่นเราจะทำการคืนวัตถุดิบตัวนี้นะครับกับคืนวัตถุดิบตัวนี้2ตัวนะฮะ โอเคเรียบร้อยละคืนเข้าสู่คลังอะไรเราสามารถระบุคลังได้นะครับตรงนี้ ถ้าเรามีราคาต่อหน่วยก็กรอกไปถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกรอกก็ได้ คืนอ้างอิงงานอะไรนะฮะก็ใส่รหัสงานเข้าไปนะครับ ก็อาทิเช่นอันนี้นะครับงานตัวนี้ นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการบันทึกรายการเข้าไปปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารการขอส่งคืนนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ออกมาได้นะ เป็นเอกสารใบ ขอส่งคืนสินค้าประกอบไปด้วยสินค้าอะไรบ้างนะครับ โอเคนะฮะก็อย่างที่แจ้งไปตัวนี้เป็นเอกสารขั้นกลางเฉยๆนะครับ ยังไม่ใช่เอกสารที่ มีการบันทึกรับเข้าสต็อกจริงๆนะฮะ ครับผม